สินค้ากับออโรราหนึ่งนาที เริ่มค่ะ สุดยอดพุทธคุณทางด้านความแคล้วคลาดปลอดภัย จากศัตรูที่คิดร้ายหรือผู้ไม่หวังดี ออโรราขอแนะนำเลยค่ะ กับนี่ค่ะ พระไพรีพินาศ สีเงิน สีทอง และสีทองแดงค่ะ ป้องกันภัยจากศัตรู ต้นตำรับจากวัดบวรนิเวศวรวิหาร จังหวัดกรุงเทพมหานคร ตัวกรอบพระผลิตจากทองแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นกรอบกันน้ำ น้ำหนักทอง หนึ่งจุดสามศูนย์ กรัมน้ำหนักรวม สองจุดเก้าเก้า กรัม ขนาดสินค้ากว้าง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เซนติเมตร ยาว สองจุดศูนย์ศูนย์ เซนติเมตร หนา ศูนย์จุดห้าศูนย์ เซนติเมตร ค่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับหลังจากบูชา คุณจะได้รับใบรับประกันจากออโรรา นอกจากนี้เรายังรับซื้อคืนสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขึ้นอยู่กับราคาทองในวันนั้นๆ รวมไปถึงสภาพความสมบูรณ์และใบรับประกันด้วยค่ะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ จากที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรร่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และร้านออโรราทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ สำหรับรีวิว หนึ่ง นาทีวันนี้หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่ช่องของ Aurora Gold and Jewelry เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในครั้งหน้าจะมีอะไรอย่าลืมติดตามกันค่ะ ออโรราของขวัญล้ำค่าประทับใจมีได้ที่ออโรราเท่านั้น สวัสดีค่ะ